สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาถามเพื่อนๆนะคะ ว่าคนไหนเคย เคยมีบอนแบบนี้ไหมคะ นี่ค่ะ เป็นบอนแบบนี้นะคะ อันนี้คนงานของบ้านไร่วังพยอม เขาบอกว่า ที่บ้านเขามีเขาก็เลยขุดมาให้ เขาบอกว่าต้นสูง มากๆเลยนะคะ ถ้าใบเขาแก่แล้วจะดำมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ แต่ลำต้นของเขาจะเป็นสีนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใบอ่อนๆของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกมาหลายปีนะคะ ก็ปล่อยเวียงเวียงลงปนๆกันนะคะ ไม่รู้ว่าบอนอะไรเป็นบอนอะไรนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าบอนอะไรอีกอย่างหนึ่งนี่มีดอกแล้วด้วยค่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ